ก็ feedback กลับมาก็
ก็เยอะว่าดีก็คือดี
ค่อนข้างดีนะครับ ครับรถรุ่นไหนควรที่จะพ่นเน้นตรงไหน
ครับ ครับ
ตรงไหนไม่ควรที่จะพ่น สวัสดีครับ ผมเอิร์ธ P Care รังสิตปทุมธานีครับ
สวัสดีครับผมแสวง P Care พานทองชลบุรีครับ
วันนี้เรามาพูดเรื่อง
แดมเก็บเสียง
พ่นกันสนิม
สูตรเก็บเสียง
สูตรเก็บเสียง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเนี่ยเป็นที่นิยมมากในกลุ่มของพวกเราที่นิยมในเรื่องของพ่นกันสนิมเก็บเสียงพ่นกันสนิมเก็บเสียงเนี่ยพวกเราก็ได้มีโอกาสร่วมการศึกษาพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ร่วมกับ
ครับ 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 บริษัทซิก้า
บริษัทซิก้าประเทศไทย
ครับซึ่งบริษัทซิก้าเนี่ยก็เป็น บริษัทขึ้นชื่อในเรื่องของ
ครับ
กาวนะครับซึ่ง
ครับเคมีภัณฑ์พวกนี้แหละ
ใช่เคมีภัณฑ์นะครับแล้วก็คือในส่วนตรงนี้ก็คือได้ทดสอบแล้วด้วย
ครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ก็คือพ่นกันสนิมเนี่ยทั้งซิก้า6620
ครับ
แล้วก็
ครับ
ตัวแดม
ตัวแดมครับ
ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกที่เราใช้แล้วก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาร่วมกัน
ครับ ครับ
นะครับเราก็ทำมาหลายรุ่นหลาย
จากยี่ห้อ
ยี่ห้อเหมือนกันนะ
ครับเกือบจะทุกรุ่นนะครับในส่วนของรถที่มีเสียงเข้าองศาที่จะเยอะ
ครับทั้ง ครับ ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นรถที่เป็นรถเก๋งก็รถได้เยอะนะ
ครับก็เคยทดสอบมาก็หลาย
ครับ ครับ
อย่างเหมือนกันตัว Hyundai Staria อันนั้นมีโอกาสได้ไปทดสอบ
สตาเลีย ครับ
กับอาจารย์นนท์ที่อยู่รัชดา
จำนวนเลย
แล้วก็มีฮาวาว
ก็ แล้วก็ ซีวิก
ครับ Honda HRV
แล้วก็ ใช่โตต้าคอร์สอะไรพวกนี้ก็คือน่าจะทุกรุ่นแหละ
เดี๋ยว ไปครับไปดูขั้นตอนการทำงานของพวกเรากันของพวกเราจะใช้เป็น
ครับ
ระบบพ่นนะครับ
ครับ
เนื้อพ่นออกมาเนี่ยเนื้อ
สวยใช่
สวยเรียบครับ
ก็สไตล์เหมือนรถยุโรปเลยครับยุโรปเพราะว่ารถที่มันเป็นรถญี่ปุ่นเนาะส่วนมากก็ไม่ได้มีพ่นมา
ครับ ครับ ส่วน HRV Honda Civic Cross อะไรพวกนี้
ครับ ครับ
ก็ feedback กลับมาก็
ก็เยอะว่าดีก็คือดี
ค่อนข้างดีนะครับ ครับรถรุ่นไหนควรที่จะพ่นเน้นตรงไหน
ครับ ครับ
ตรงไหนไม่ควรที่จะพ่นอย่างนี้เราได้ศึกษาร่วมกันมาแล้วแต่รถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันอีกนะว่า
ครับ ใช่ครับใช่
จะพ่นตรงไหนไม่พ่นตรงไหนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นได้รับผลตอบรับกลับมาเนี่ย
เป็นอย่างดีเลย
เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ แล้วก็ในส่วนของข้างๆเราก็มีไซเลนซิลด้วยนะใส่ขอบ
ขอบประตูหลังจากที่แดมไปแล้วเนี่ย
ครับ
พอหรือยังพอใจหรือยังว่า เสียงเนี่ยเงียบขึ้นเยอะหรือยังพอใจหรือยังถ้าสมมติว่าพอแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องติดก็ได้ Silent Seal
ครับอาจจะมา ครับ เสริมเติมแต่งขึ้นมาอีกได้โอเคแล้วก็มี
ครับ
option ให้
ถ้า
ครับ
ยังเงียบไม่พอก็ใส่ Silent Seal สำหรับบางรุ่นนะฮะ
ครับ ครับ แล้วพอ damp เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเนี่ยก็คือจะมีการพ่นกันสนิมอีกทีหนึ่งนะ คือป้องกันสนิมในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่า
ครับก็
ไม่ต้องเสียตังค์สองต่อคือมาแดมเก็บเสียงปุ๊บแล้วก็ได้พ่นกันสนิมด้วย
ครับ ครับทำอย่างเดียว
นะครับแล้วก็ดูแลยาวด้วยนะ ครับ
ประโยชน์2 อย่างครับประโยชน์2ต่อก็
สองต่อ ครับ แล้วก็การดูแลหลังการขายก็มีเหมือนกันนะ
ครับ
คือง่ายๆก็คือว่าในส่วน ใต้ท้องรถเนี่ย ก็คือให้ร้านดูแลไปเลย อย่างเช่นเราเอารถออกมาเนี่ยรถป้ายแดงมาปุ๊บเรามาทำปุ๊บเนี่ยสบายใจแล้วช่วงล่างก็คือ
ครับ
6 เดือนกลับมาให้ร้านดูแล
ดูแลให้ดูแลไปเลย
จะเกิดสนิมจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือในส่วนของที่เราทำ cover ไว้เนี่ยเราก็รับผิดชอบให้ครับ
ครับ อันนี้เราต้องย้ำนะครับพี่ว่าพวกเราเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกที่ได้มีการ
เจ้าเดียวเจ้าแรกเลยนะครับ
ศึกษา
ครับ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยร่วมกับซิก้า
รวมถึงขั้นตอนวิธีการทำงานด้วย
ใช่ครับรวมถึงขั้นตอนวิธีการทำงานก็
ครับ
เราก็ทำรถมาแทบจะทุกรุ่นแล้วแหละ
ใช่ คือบางทีเนี่ยรถแต่ละรุ่นเนี่ยอย่างเช่นเราแดมเนี่ยเราต้องถอดออกหมดใช่ไหม
ครับซุ้มล้อ
เรื่องของซุ้มล้อพลาสติกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีวิธีในการ
ครับ
ถอดว่าต้องถอดยังไง
แล้วก็พ่นตรงไหน
ตรงไหน
ไม่พ่นตรงไหนตรงไหนควรระวังตรงไหนไม่ควรระวัง
ใช่ ถอดมั่วตัวไม่ได้นะกิ๊บหักนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ เพราะขายของอีกหน่อยเรามีทุกอย่างนะ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยอย่างเงี้ยก็คือมาหาเราครบจบที่เดียวนะครับ
ครับใส่กันรอย ที่เดียวครับ
จอดทำที่เดียว service ที่เดียวไม่ต้องไปเสียเวลาไปหลายที่นะครับน้ำมันแพง
เดียวครับ ไม่ที่อื่น น้ำมันแพงทุกวันนี้น้ำมันแพงครับแล้วก็สำหรับของเราก็จะมีอยู่2ที่นะครับก็ P Care พันทองชลบุรีและรังสิตปทุมธานี
ครับพี่แค่พานทองชลบุรีก็จะเจอพี่แสวงชัยนะครับ
นะครับ ครับผมครับถ้ามารังสิตก็จะเจอพี่เอิร์ธนะครับ
ถ้า ครับผมรอๆครับอยู่ร้านนี้นะครับรอๆ
หรือจันเรือนะครับ ก็ทุกอย่างที่เราในร้านเราก็มีครบจบนะครับก็สรุปง่ายๆไงก็ขอฝากนะครับว่าถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาคุยกันหรือว่าโทรมาปรึกษากันครับ
ครับผม ครับ หารือกัน ครับผม
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ
ลาไปก่อน
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ